ละบักหลายๆอ่ะ เดี๋ยวเราสิเทใส่คุนี่ก่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ
เฮ็ดกินดุพอกันละ
มาคิดสุกลงน้ำพี่น้องเอ้ย
เอากิโลก่อน
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวลำมอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวลำมอนก็ช่วงค่ำๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนเช้าเฮาไปจอบโซนมันนะ ก็ เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป มาช่วงแลงก็ บ่าวลำมอนก็สิได้หานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวพ้องเพิ่นไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้มากินแลงนะ มื้อนี้ก็สาวมุกเพิ่นก็บ่อยู่แน่ หาหน่อไม้นำ สะฟองนั่นละเดี๋ยวบ่าวลำมอนก็สิหานึ่งข้าวนึ่งน้ำท่าก่อนพี่น้องเอ้ย วันนี้ นะ วันนี้เราสิหาดังไฟนึ่งข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโซงนี่ก็ค่ำละ เฮาโคคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าสมุกกับสะฟองได้ไปหาหน่อไม้ละกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ มันตกอยู่ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวก็บ่าวละมอนก็สิหาดังไฟนึ่งข้าวท่าอาจสิได้เฮ็ดกินต่อแล้วพี่น้องเอ้ย เสื้อเข้าเสื้อโหดก่อนพี่น้องเอ้ย ทำหน้าที่พอโหก่อนมาเนี่ย ทำหน้าที่พอ พอสิเลื่อนก่อน เทเลย จกข้าวเย็นซะก่อน ข้าวเย็นก็เรือวีลายพี่น้องไอ้น่ะ เพราะว่ากินข้าวค่ำมื้อนี้ เรียบร้อย นี่ก็เอาการนึ่งข้าวกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิมาใส่กิโลก่อนใส่กิโลอันสะพองคุดแต่มื้อเว้นบ่ละ ใส่กิโลทากับสะพองก่อน เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้น่าจะมาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะเฮามาใส่กิโลทาก่อน นี่ กิโลก็หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณ น่าจะถึงฮอด หกเจ็ดสิบพุ่นละบักหลายๆอ่ะ เดี๋ยวเราสิเทใส่คุนี่ก่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ หลายคักพี่น้องเอ้ย รู้ว่าเพ่นสีโคหรือเพ่นสีแกงใช่หน่อไม้นะมึงเนี่ย มึงหลายๆเลย หลายแห้งพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ไข่ก็มีและตัวไข่ก็มี มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยตัวงามๆ ช่วงนี้ บางบาง คู่ก็ซ้อนแล้วได้พี่น้องเอ้ย สมุกกับสะฟอกเพิ่นก็มาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้ก็ได้ หลายๆบ่หน่อไม้นะ
ได้หลาย แต่พอแกงนั่นใบแล้วล่ะ
เดี๋ยวสิมา
ได้หลาย
ใส่จิล้อนำสุมเพิ่นก่อน เฮ็ดแล้วเด้อจิล้อนี่จ้ะ
ข้อบ่
แล้วแต่ หน่อไม้ก็พอดีแกงเนาะโดกน้อยๆนะพอดีแซ่บ
พอดีแกงแซ่บ
มาใส่จิล้อก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ กิโลก็มีตัวใหญ่ๆทั้งหมดนะ สูงนี่มันคักพี่น้องเอ้ย พี่เลือก็มันสูงนี่นะ แกงไม่เลิกแกงผ้าบ่
แกงผ้านะ
ยังมาทุบ
ผ้า
รอเขาก็ใส่แล้วล่ะ น่าจะฟองล้างก่อนบัดนี้ หกสิบเจ็ดสิบโตพุ่นบ่ประมาณนู้น
ร้อยปลาย
นี่นะ ว่าไปค่อยว่าหกเจ็ดสิบนี่แม่นบ่
ร้อยสองตู้
ลูกนี้เฮาอยู่ในขั้นตอนรอต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กินรอเฮาก็ใส่แล้วล่ะ สะฟองเป็น ต้มหน่อไม้ก็เฮิงเติบแล้วล่ะ เริ่มฟดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย รอเฮาก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วที่เรียบร้อย แกงหน่อไม้สุกเดี๋ยวเฮาสิโคพี่น้องเอ้ย สิแบ่งชื่อแกงหน่อไม้แน่จักหน่อย นี่ น้ำที่สองบัดนี้ น้ำที่หนึ่งสะฟองเป็นเย็นแล้วล่ะ อันนี้ต้มน้ำที่สอง ถ้าต้มน้ำที่สองพ่อเลยเดี๋ยวเฮาก็สิแกงมันนะรอต้มหน่อไม้น้ำที่สองเฮาก็มาเตรียมเครื่องก่อนบัดนี้ มีเพื่อให้เฮาสิเสิร์ฟมื้อนี้นะ มีบะโบกแน่แล้วก็ผักคะ เครื่องเฮา แกงเสื้อหน่อไม้มื้อนี้
ชิ้นหมูนั่น
มีทั้งชิ้นหมูจิล้อแน่พี่น้องเอ้ย เครื่องผสมแกงหน่อไม้มื้อนี้ ก็จะมกเป็นตำข้าวเบอร์ตำมะคิด ล่อไว้ เดี๋ยวสิมาหั่นเนื้อหมูก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่มความโน่ หน่อไม้ก็จืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สะฟองเพิ่นเย็นน้ำมาแล้วมัน จืดคักแล้วบัดนี้ บัดนี้สิ ปรุงแกงแล้วบัดนี้ หน่อไม้เขาจืดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ข้าวเบอร์เนาะข้าวข้าวเบอร์
ข้าวเบอร์เชื่อที่หลัง
แป้งโน่นะ โอ้ยกระเปะปลาแดกกระปุกของใหญ่เลยนะ
เสื้อก่อนเสื้อประเดะก่อน
ใหญ่แต่กระปุกและปลาแดกสิบีลายไปเลย
เสื้อสักหน่อยก็โน่เลยนะประเดะ มาค้างก่อน ทำมาพดก่อนซื้อหมูทิ้งหมู
รอฟดแล้วก็เฮาสิได้ปรุงเครื่องมันบัดนี้ เสิร์ฟเนื้อเสิร์ฟกิโลแล้วก็เสิร์ฟผักแน่ ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิมาตำจะนาง
น่ะมาเยอะเลย
แล้วก็ข้าวเบอร์ ข้าวเบอร์ก็คือกับข้าวสารที่เฮาแช่น้ำไว้ จะนางก็ได้ ก็คือประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเสิร์ฟหลายมันก็เหนียวไป เฮามันมีเครื่องปั้นถ้ามีเครื่องปั้นปั้นเอาง่ายกว่า ก็ครกก็บินไปละ ชนหนึ่ง
กินดุพอกันละครกจนบิน
ก็สิได้เอาน้ำกอยได้บัดนี้
พอนี้ได้ น้ำลายเสิร์ฟบอีก เละแล้วละ
เชื้อเฉพาะเพิ่นปรุงแล้วบัดนี้
เสิร์ฟชิ้นหมูก่อน
ชิ้นหมูบ่นั่นนะชิ้นหมูลงก่อน
โรยตามลงไป
เสิร์ฟแกงหน่อไม้แน่เฮาก็แบ่งไว้โคแน่ กิโลก็ได้
เสิร์ฟสำนี้ละพอบ่
พอ ตามไปด้วยข้าวเบอร์บัดนี้ ข้าวเบอร์แล้วจะนาง
พอน้ำลาย
สูตรเฉพาะเชื่อเท่าละอันไปเลยก็ได้
น้ำมันบกน้ำลาย
เคี่ยวทั้งหม้อเลยบัดนี้ เดินแต่พักอ่ะพักตามไปบาด
ซื้อกระเบือแล้วก็ซื้อผัก
เพิ่มมาคิดดิบมาคิดสุกลงน้ำพี่น้องเอ้ย หอมแห้งช่วงนี้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ชิมมึงดูหั่น เป็นเลยสุดยอดเลย
อืมทั้งแซ่บทั้งโน่ เบิ่งปรุงก่อน
โคจิโรโต้บัดนี้ มีแต่ของแซ่บๆอาหารมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านๆแต่ มันก็แซ่บได้ล่ะ อาหารบ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
เกลือ นี่นี่
อยู่บ้านๆกินบ้านๆก็มีความสุขล่ะคนเราก็ได้บ่ต้อง ไปเลยมากมายแล้ว ไปโคจิโรโต้ล่ะบัดนี้ จิโร่ก็หลายคัก
โค โคติลอนี่โคโต โคติลอกินกับแกงหน่อไม้ มันก็จะแห้ง
ชิมมึงเนาะ ชิมก่อน อื้อหือ
แซ่บบ่
มันคัก
แห้งบ่เนี่ย ปรุงมาได้เลยอ่ะ อืมมีโหยนึงทีนี้
ตักบาดเนี่ย
ตักกิโลก่อน เกือบเต็มถ้วยเนาะ
จิโปม
คุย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 
แกงรวมมิตรแกงหน่อไม้ก็ได้ ครับ กินต้มฮ้อนแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็ได้ นะ ของกินเฮาพร้อมบัดนี่ ไป ตรงนี้ก็ดึกเติบละพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินเฮาก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยละ มามากินข้าวแลงน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยโคจิโร่เนี่ยแล้วก็แกงหน่อไม้มื้อนี้แกงหน่อไม้ลมฮิตมื้อนี้นะคือสิแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เอาบ่แม่นสมุกเป็น ลุยอะไรไป แซ่บๆนำครอบครัวบารามอนคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บดูสาวลาเด้นี่ เป็นแล้วเลย นี่มีสัญญาณตอบรับเป็นมื้อนี้ <laughs> อารมณ์ดีๆแน่ ฮะ กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำเดียวเด้อ
คนโตมาไข่
พี่รอกับพี่รอแม่ไข่พี่น้องไอ้นั่นนะ
ทำไมจะกินไข่มันก็ คนเจ็บกับไฟร้อนขึ้นแต่มันหายขึ้น นะหาเป็นไม่ไข่ใช่ไหมนะ อืม นะตั้งตัวไม่ไข่ บงบน
ข้าวฮ้อนแกงฮ้อนพี่น้องแซ่บ
เย็นเย็น
ดูโดดพร้อมมื้อนี้
กับโดดค่ะ เขาเอิ้นชื่อว่าเขาเอิ้นกันง่าย กันง่ายกันง่าย เขาเอิ้นแนวเดอร์กันง่ายกันง่ายที่เราเขาเอิ้นแนวเดอร์บ้านเขา
คำนี้โน่ขนาดเลย
กันง่าย ได้ค่ะ แต่เจ้าพี่เป็น
อืมพอโดดอีกแล้วเนี่ย
ว้าว เขาเอิ้นลูกเอิ้น
อะไรจะกิน
อืมปะ อืม
พอหลับเลย
แล้วก็ต้อง
ได้เนี่ยพัดลมมา
อยาก
ส่วนเฮาก็อิ่มแล้วล่ะเหลือแต่ สามเมนูนี่ล่ะ โอ้ จิรอไปกว่าเนาะ อีลามักจิรอบ่อีลานะโอ้
ก็กินหมดแล้ว
จะแยะกินจิรอหมดปะพอแล้วอันนี้เถอะ ก็กินข้าวก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ ดึกเติบละถ้า อยู่บ้านนอกนะ สองทุ่มหรือว่าสามทุ่มนี่ก็คือละดึกเติบละพี่น้องเอ้ยคือดึกเติบ อันนี้เฮาก็สิหา พักผ่อนก่อนหาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องเอ้ย เฮากับสาวห้องทะละอาบน้ำ ส่วนกับพ่อแม่สมุกเป็นอาบแล้วล่ะ ฮะ ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ ก็ขอ ขอบมกขอบเจอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็
เอาละอาบน้ำ
จบลงเพียงจำนี้ละคลิปหน้าก็พบพ้อกับบ่าวลำมอนนี้พี่น้องเอ้ย